ถ้าไม่ดีก็ต้องแห่ แห่นางแมว แห่ cat เดี๋ยวเราเขียนภาษาฝรั่งเพราะว่าจะได้ถ้าแห่นางแมวเดี๋ยวคนเขาว่าบัวโร แห่ cat สมัยใหม่ดิ แล้วก็ไปงั้น ก็ใช้กบ กบให้เขา ร้อง หานายนะ ซึ่งในเมืองไทย กบหานาย ร้องหานายเยอะ นะ เมื่อกบหานายอย่างนี้ฝนก็ตก อย่างวันนี้มันเป็นฝนฝนราด บ่ายวันนี้เป็นฝนฝนเทียมฝนฝนหลวง ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาใช้บ้องไฟ ไอ้นี่เป็น ไม่ใช่โคมลอย ใช้บ้องไฟขึ้นไป เพราะว่าขึ้นไปไประเบิดข้างบน มันทำให้ ทำให้เกิดร้อน เกิดอันนี้ แล้วมันลง บ่อยๆที่ภาคอีสานเวลา เวลา มันแห้งแล้งเขาใช้บ้องไฟ ขึ้นแล้วลงมาอันนี้วิธีนี้ทำมานานแล้ว ต่างประเทศก็ทำมานานเหมือนกันเขาใช้ ยิงปืนใหญ่ สมัย นานแล้วยังไม่เกิด เราก็ยังไม่เกิด ตอน สงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะไรนะเขาเขาใช้บ้องไฟเขาใช้ยิงปืน แล้วก็มาตอนตอนหลังก็ใช้บ้องไฟใช้ rocket ใช้จรวดก็ขึ้นไป ก็ แต่ว่าไม่ทราบว่าแต่นางแมวนี่ที่ไหนที่ไหนที่แอฟริกาที่ ยุโรปก็มีเหมือนกันแห่นางแมว แต่ทำให้ ข้อสำคัญทำให้คน คน คนมีกำลังใจ เกี่ยวข้องกับบ้องไฟนี่ ได้เห็นอาจจะเคยเห็นในทีวีมี อินเดียน แดง ที่อเมริกาเขาเต้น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 แล้วก็ร้องวูวูแล้วก็เอา เอาวัสดุอะไรโยนเข้าไปใน ในกองไฟ โยนเข้าไปในกองไฟก็คืออันนี้ อันนี้ ไอ้นี่ ไอโอดีน ไอ้นี่เงิน เอ่อ silver iodide ไอ้วัสดุอันนี้ถ้า ยิงเข้าไปในเมฆนี่ มันจะทำให้หมุน แล้วก็ทำให้มีจราจรของ ของเม็ดฝนในนี้ให้ดีแล้วก็เดี๋ยวก็ลงลงมา ลงมาอย่างนี้ แล้วก็ฝนก็ลง ก็หมายความว่าไฟที่ ที่เขาเอาวัสดุโยน โยนลงไปในไฟ เนี่ยโดยมากเป็นเครื่องเงิน มันก็ ก็ silver เอาลงไปมันก็ขึ้นไป ก็เขาก็ ถูกต้องตาม ตามวิทยาศาสตร์เหมือนกัน ฉะนั้นไอ้พวกพวกที่ ที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ก็อาจจะดูท่าทางเป็นของโบราณโบราณแต่มีเหตุผล ที่จะมาเข้ากับเข้ากันนี้ ส่วนกบนี่ โดยมากเวลากบร้องมันมีความชื้น กบถ้า ถ้ามีไม่มีความชื้นเกาะกบเนี่ยเขาไม่ยอมร้อง เขาไม่ไหว ร้องไม่ไหว ก็หมายความว่า ถ้ามีกบร้อง เขาก็ ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะ ที่จะทำฝนเทียม